เป็นอีกเกมที่โคตรสุดโคตรมันครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับลิเวอร์พูลที่ผลัดกันยิงผลัดกันโดนชนิดสกอร์รวมทะลุไปถึง 9 ลูก โดยเฉพาะเกมรุกฝั่งหงแดงที่ต้องบอกว่าร้อนแรงประหลอดแตกไปเลย เอาจริงแมตช์นี้ลิเวอร์พูลช่วยกันไล่ช่วยกันวิ่ง แทงเป็นหลุดยิงเป็นเข้า ถ้าสังเกตการเข้าทำแต่ละลูกนี่อาศัยทีมเวิร์กเล่นกันโคตรเพลิน ที่สำคัญเวลาได้บุกได้สวนนี่หลุดขึ้นมาที 4-5 คน แถมประสานงานกันแบบมองตารู้ใจ สปีดเกมอย่างไวราวกับสายฟ้าแลบแน่นอนคุณจะเล่นแบบนี้ได้ บรรยากาศภายในทีมต้องเต็มไปด้วยสปิริต ความเข้าใจและเป็นหนึ่งเดียวกันมากๆครับสำหรับเกมเมื่อคืนนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนแสดงให้เห็น ว่าพวกเขาเล่นเพื่อทีมจริงๆนะ แต่ละจังหวะถ้าเพื่อนอยู่ในตำแหน่งดีกว่า คือพร้อมจ่ายให้ทันทีไม่มีห่วงบอลไม่มีใครเด่นกว่าใคร เอาล่ะถึงตรงนี้นอกจากเกมในสนามแล้ว อีกมุมอีกด้านการแสดงออกเล็กๆ น้อยๆของนักเตะยังบ่งบอกถึงบรรยากาศในทีมได้เป็นอย่างดีเลยล่ะและหนึ่งในนั้นคือโมเมนต์ฉลองประตูกับเพื่อนร่วมทีมของลุยส์ ดิอาซที่เจ้าตัวเลือกยกย่องให้เครดิตคนจ่ายมากกว่าดีใจกับตัวเองซะอีก อย่างประตูแรกราวนาที 23 ช็อตเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดโค้งๆข้ามแนวรับคู่แข่ง ไปตกใส่หัวดิอาซโหม่งขึ้นนำ 1-0 ชนิดแม่นเป็นจับวาง ภาพต่อเนื่องหลังวิ่งไปฉลองประตูแถวมุมธง ปีกโคลอมเบียไม่ลืมคุกเข่าลงไปขัดสตั๊ดให้เทรนต์เพื่อยกเครดิตชื่นชมเพื่อนร่วมทีมที่แอสซิสต์สวยๆให้เขายิงประตูโอเคจากจังหวะ 1-0 ตัดภาพไปครึ่งหลังลิเวอร์พูลยังมาถล่มตะข่ายรัวๆจากผลงาน 2 ประตูใน 7 นาทีของโมซาร่าจนทีมนำห่าง 5-1 วินาทีนั้นซาร่ายิง 2 จ่าย 1 แซงขึ้นไปรั้งดาวซันโวเดี่ยวๆใช่ครับ ฟอร์มมันร้อนแรงของคิงโมทำเอาดิอาซถึงกับต้องวิ่งเข้าไปก้มหัวคารวะซาร่ายกใหญ่ อารมณ์แบบถ้าจะเล่นขนาดนี้ผมยอมพี่แล้วก็ได้คือตัวเองอุตส่าห์ปลดล็อกยิงคนเดียว 2 ประตูแท้ๆ แต่กลับไปสู้ฮกคารวะคนโน้นคนนี้ไม่หยุด ประเด็นคือประตู 6-3 ช่วงท้ายเกม ซาร่ายังเป็นคนจ่ายให้ดิอาซหลุดเข้าไปยิงปิดกล่องด้วย ว่าไปแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หลุยส์ดิอาซแสดงออกถึงสปิริตและบรรยากาศอันยอดเยี่ยมภายในทีมครับย้อนกลับไปปลายเดือนก่อน เกมลิเวอร์พูลบุกเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน ถ้าจำกันได้แมตช์นั้น ช่วง 10 นาทีสุดท้ายทีมของอาร์เนอร์สล็อตเสมอกับนักบุญ 2-2 ทว่าหงแดงมาได้จุดโทษราวนาที 83 และก็เป็นโมซาร่าสังหารซัดเข้าไปไม่เหลือลิเวอร์พูลพลิกแซง 3-2 ภาพต่อเนื่องเหล่าเครื่องจักรสีแดงวิ่งไปฉลองประตูต่อหน้าแฟนบอลแถวมุมธง โดยเฉพาะซาร่านี่ดีใจสุดขีดถึงขั้นถอดเสื้อโยนทิ้ง ถึงตรงนี้ในขณะที่ทุกคนกรูไปหาฮีโร่ผู้ทำประตู ทว่าไทม์ไลน์เดียวกันโมเมนต์อีกมุมสุดน่ารัก คือหลุยส์ดิอาซเป็นคนเดียวที่เดินมาเงียบๆ ก่อนจะก้มเก็บเสื้อของซาร่าที่กองอยู่บนพื้น เท่านั้นไม่พอเขายังกลับตะเข็บเปลี่ยนด้าน พร้อมชูเสื้อคิงโมหมายเลข 11 โชว์ให้เดอะค็อปได้เห็น ก่อนจะเดินไปยื่นเสื้อคืนเจ้าของกับมือสำหรับหลุยส์ดิอาซภาพขัดสตั๊ดเทรนต์คารวะคิงโมหรือจะช็อตเก็บเสื้อให้ซาร่าโมเมนต์เหล่านี้แสดงออกถึงตัวตนความเป็น nice guy ภาพของนักเตะนิสัยดีคนหนึ่งเลยครับโอเค หลายคนอาจโฟกัสไปที่พระเอกของงานอย่างโมซาร่าบางชื่นชมสกิลเท้าจับวางของเทรนต์อาโน ทว่าอีกมุมอีกด้าน อย่าลืมว่าลิเวอร์พูลยังมีหลุยส์ ดิอาซที่ทุ่มเทใส่เต็มในสนาม พร้อมสร้างบรรยากาศชื่นชมคนรอบข้างอย่างจริงใจ ทั้งที่ตัวเขาเองก็สำคัญต่อทีมไม่ต่างจากคนอื่นๆ และทั้งหมดคือเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ที่หลุยส์ ดิอาซทำเป็นประจำทำในมุมเงียบๆ ถ้าไม่สังเกตก็แทบไม่มีใครเห็น แต่โมเมนต์เหล่านี้แหละบ่งบอกถึงสปิริตความเป็นหนึ่งเดียวในทีมได้เป็นอย่างดีเลยครับ